เรื่องที่ 1 เมื่อใจนิ่ง โลกก็ดูเบาลง บทนำ ในช่วงที่ปัญหาหมุนรอบตัวเหมือนลมกระโชกแรง เราอาจรู้สึกว่าทุกอย่างใหญ่โตจนเกินรับไหว แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ทำให้ปัญหาดูหนักไม่ใช่สถานการณ์เสมอไป แต่อาจเป็นใจที่สั่นคลอนของเราเอง เมื่อใจสงบเหมือนผิวน้ำที่หยุดคลื่น เรื่องที่เคยดูใหญ่ก็จะเล็กลงทันที วันนี้เราจะพาใจกลับสู่ความนิ่งอ่อนโยน ที่ทำให้เราเห็นทุกปัญหาชัดเจนขึ้นและเบากว่าเดิม เนื้อหาบทที่ 1 ของเรื่อง มองปัญหาเหมือนดูเมฆบนฟ้า ปัญหาเปรียบได้กับเมฆที่ก่อตัวบนท้องฟ้า บางครั้งมืดครึ้มจนดูน่ากลัว แต่เมื่อใจสงบ เราจะเห็นว่ามันเป็นเพียงก้อนเมฆที่ลอยผ่าน ไม่ได้ถาวร ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรา การมองปัญหาด้วยใจที่นิ่งทำให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบก แต่เป็นสิ่งที่แค่ต้องรับรู้และปล่อยให้ผ่านไปตามกาลเวลา ความสงบจึงทำให้เมฆหม่นในใจค่อยๆเบาบางลง เนื้อหาบทที่ 2 ของเรื่อง หยุดก่อนสักนิด แล้วใจจะตอบเอง หลายครั้งที่เรายิ่งคิดยิ่งวน เพราะใจเราวุ่นวายเกินกว่าจะเห็นทางออก การหยุดเงียบสักครู่ ลมหายใจหนึ่งที่ยาวขึ้น สามารถเปลี่ยนความคิดที่สับสนให้ชัดเจนได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเรานิ่งลง เราจะเริ่มเห็นว่ามีหลายทางเลือกที่ไม่เคยมองเห็นมาก่อน ความสงบไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่คือการให้เวลาใจได้จัดลำดับสิ่งสำคัญใหม่อย่างถูกต้อง เนื้อหาบทที่ 3 ของเรื่อง ปัญหาเล็กลงเมื่อใจยอมรับมันได้ เมื่อใจสงบ เราจะเลิกต่อต้านปัญหา และเริ่มยอมรับมันตามความจริง การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่แก้ไม่ได้ทันที เมื่อเรายอมรับ เราจะเห็นปัญหาในรูปแบบที่ไม่คุกคามเหมือนเดิม และเมื่อปัญหาเล็กลง เราก็มีพลังเหลือมากพอที่จะก้าวต่ออย่างมั่นคง เรื่องที่ 2 ใจนิ่งคือบ้านของความชัดเจน บทนำ ในวันที่ใจเราเต็มไปด้วยเสียงดัง ทั้งความคิด ความกลัวและความลังเล การหาทางออกเหมือนเดินในหมอกหนา แต่เมื่อใจเริ่มนิ่ง สัตว์ป่าก็หยุดวิ่ง เสียงรบกวนก็เบาลง และเส้นทางที่เคยมองไม่เห็นก็ปรากฏขึ้นอย่างค่อยๆเป็นค่อยไปมา วันนี้เราจะเรียนรู้พลังของความนิ่ง ที่ทำให้ความชัดเจนกลับมาทำงานอีกครั้ง เนื้อหาบทที่ 1 ของเรื่อง ความนิ่งคือดวงตาที่มองเห็นความจริง ความวุ่นวายในใจทำให้เราเห็นแต่ด้านที่น่ากลัวของปัญหา แต่เมื่อใจสงบ ความคิดที่เคยซ่อนอยู่จะเริ่มชัดขึ้น เหมือนแสงแดดที่ค่อยๆไล่หมอกออกไป ความนิ่งทำให้เรามองปัญหาอย่างรอบด้าน เห็นทั้งสาเหตุและทางแก้ที่อยู่ตรงหน้า การมองเห็นความจริงอย่างครบถ้วนทำให้ปัญหาไม่กดทับใจเหมือนเดิม เนื้อหาบทที่ 2 ของเรื่อง ฟังเสียงภายในที่เรามองข้ามมานาน ในใจของเรามีเสียงที่คอยบอกทางเสมอ แต่เสียงนี้จะเงียบมากในช่วงที่เราตื่นตระหนก การทำใจให้สงบเหมือนเปิดประตูให้เสียงภายในดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่บอกว่าเราควรทำอะไร หรือควรหยุดตรงไหน บางครั้งคำตอบที่เราตามหาทั้งหมดซ่อนอยู่ในความนิ่งนี่เอง เนื้อหาบทที่ 3 ของเรื่อง ชัดเจนแล้วจึงก้าวอย่างมั่นใจ เมื่อใจสงบและเห็นภาพชัดขึ้น การตัดสินใจก็ง่ายกว่าเดิมมาก เราไม่รีบ ไม่ผลีผลาม และไม่ตัดสินจากความกลัวอีกต่อไป แม้ปัญหายังอยู่ แต่ความหนักของมันลดลง เพราะเรารู้แล้วว่าจะรับมืออย่างไร ความชัดเจนทำให้ความมั่นใจกลับคืน และก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เรื่องที่ 3 ความสงบคือเกราะป้องกันใจ บทนำ ปัญหาบางอย่างไม่ได้ใหญ่เพราะตัวมันเอง แต่ใหญ่เพราะเราเปิดใจให้มันเข้ามาทำร้ายเกินควร ความสงบทำหน้าที่เหมือนเกราะอ่อนๆ ที่กันไม่ให้ปัญหาเข้ามาใกล้จนเกินควร วันนี้เราจะเรียนรู้ว่าความสงบไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นพลังที่ช่วยให้เราเผชิญโลกด้วยความมั่นคงมากขึ้น เนื้อหาบทที่ 1 ของเรื่อง ความสงบทำให้ใจไม่หวั่นไหวเกินเหตุ เมื่อใจไม่สงบ เรามักตีความปัญหาเกินจริง เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องหนัก แต่เมื่อความสงบกลับเข้ามา เรื่องเดิมที่เคยกังวล อาจดูไร้สาระลงในทันที นั่นคือพลังของใจที่นิ่ง ไม่ถูกคลื่นอารมณ์พัดพาไปจนหลงทาง เนื้อหาบทที่ 2 ของเรื่อง เกราะแห่งสติที่ทำให้ทุกอย่างค่อยๆเบาลง สติคือสิ่งที่เกิดขึ้นในความสงบ และสตินี้เองที่ช่วยให้เรารับรู้ปัญหาโดยไม่ถูกกลืนกิน เราตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นทางที่ควรไป และรู้ว่าต้องหยุดตรงไหน เมื่อมีสติ ปัญหาจะถูกจัดวางไว้ในตำแหน่งที่มันควรอยู่ ไม่ขยายใหญ่จนบดบังชีวิตทั้งชีวิตของเรา เนื้อหาบทที่ 3 ของเรื่อง เกราะที่แท้จริงคือใจที่วางได้ ความสงบช่วยให้เราวางสิ่งที่ควรวางได้ง่ายขึ้น ไม่แบกเรื่องที่ไม่จำเป็น ไม่เก็บคำพูดที่ไม่สำคัญ ไม่ตีความเกินจริง เมื่อใจรู้จักวาง เกราะที่แท้จริงก็เกิดขึ้นเอง ปัญหาก็เล็กลงเพราะไม่มีพื้นที่ให้มันเติบโตในใจอีกต่อไป เรื่องที่ 4 เมื่อใจสงบ ชีวิตก็เดินง่ายขึ้น บทนำ หลายครั้งชีวิตติดขัดไม่ใช่เพราะปัญหาใหญ่ แต่เพราะใจเราไม่นิ่งพอที่จะก้าวต่ออย่างมั่นคง เมื่อใจสงบ เส้นทางเดิมที่เคยดูยากอาจกลายเป็นเส้นทางที่เดินได้สบายขึ้นได้ วันนี้เราจะเรียนรู้ว่าความสงบคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตเดินไปข้างหน้าได้เลื่อนขึ้นกว่าเดิม เนื้อหาบทที่ 1 ของเรื่อง ความสงบทำให้ทางเดินเปิดกว้าง เมื่อใจวุ่นวาย เราจะรู้สึกเหมือนเส้นทางแคบลง ทุกอย่างขวางหน้าไปหมด แต่พอใจเริ่มนิ่ง ความกว้างของทางชีวิตก็ดูเปิดออกอีกครั้ง เพราะเราไม่มองทุกอย่างเป็นอุปสรรค เรามองมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทาง เนื้อหาบทที่ 2 ของเรื่อง ไม่ต้องรีบ ชีวิตก็เมื่อนไปเอง ความรีบร้อนเกิดจากความกลัวว่าจะไม่ทัน แต่เมื่อใจสงบ เราจะรู้ว่าทุกอย่างมีจังหวะของมัน การก้าวช้าอย่างมั่นคง ดีกว่าการวิ่งเร็วแล้วสะดุดซ้ำๆ ชีวิตไม่ต้องเร่ง หากใจเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้ ปัญหาก็ไม่สามารถหยุดเราได้อีกต่อไป เนื้อหาบทที่ 3 ของเรื่อง เดินต่อด้วยพลังที่นุ่มนวลแต่มั่นคง ความสงบไม่ได้ทำให้เราช้าลง แต่มันทำให้เรามั่นคงขึ้น ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความคิดที่ชัด ความรู้สึกที่เบา และความมั่นใจที่ค่อยๆเติบโต เราไม่ชนปัญหา แต่ก้าวผ่านด้วยใจที่พร้อมรับสิ่งใหม่ เรื่องที่ 5 เมื่อใจสงบ ชีวิตก็เดินง่ายขึ้น บทนำ หลายครั้งชีวิตติดขัดไม่ใช่เพราะปัญหาใหญ่ แต่เพราะใจเราไม่นิ่งพอที่จะก้าวต่ออย่างมั่นคง เมื่อใจสงบ เส้นทางเดิมที่เคยดูยากอาจกลายเป็นเส้นทางที่เดินได้สบายขึ้นได้ วันนี้เราจะเรียนรู้ว่าความสงบคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตเดินไปข้างหน้าได้ลื่นขึ้นกว่าเดิม เนื้อหาบทที่ 1 ของเรื่อง ความสงบทำให้ทางเดินเปิดกว้าง เมื่อใจวุ่นวาย เราจะรู้สึกเหมือนเส้นทางแคบลง ทุกอย่างขวางหน้าไปหมด แต่พอใจเริ่มนิ่ง ความกว้างของทางชีวิตก็ดูเปิดออกอีกครั้ง เพราะเราไม่มองทุกอย่างเป็นอุปสรรค เรามองมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทาง เนื้อหาบทที่ 2 ของเรื่อง ไม่ต้องรีบ ชีวิตก็เมื่อนไปเอง ความรีบร้อนเกิดจากความกลัวว่าจะไม่ทัน แต่เมื่อใจสงบ เราจะรู้ว่าทุกอย่างมีจังหวะของมัน การก้าวช้าอย่างมั่นคง ดีกว่าการวิ่งเร็วแล้วสะดุดซ้ำๆ ชีวิตไม่ต้องเร่ง หากใจเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้ ปัญหาก็ไม่สามารถหยุดเราได้อีกต่อไป เนื้อหาบทที่ 3 ของเรื่อง เดินต่อด้วยพลังที่นุ่มนวลแต่มั่นคง ความสงบไม่ได้ทำให้เราช้าลง แต่มันทำให้เรามั่นคงขึ้น ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความคิดที่ชัด ความรู้สึกที่เบา และความมั่นใจที่ค่อยๆเติบโต เราไม่ชนปัญหา แต่ก้าวผ่านด้วยใจที่พร้อมรับสิ่งใหม่ เรื่องที่ 5 เมื่อใจสงบ ชีวิตก็กลับมาได้เสมอ บทนำ ในโลกที่หมุนเร็ว เต็มไปด้วยเรื่องไม่แน่นอนและเสียงรบกวนมากมาย เราอาจหลงลืมว่าบ้านที่ปลอดภัยที่สุดไม่ใช่ที่ใด แต่คือใจที่สงบของเราเอง เมื่อใจสงบ เราจะไม่โคลงเคลงแม้โลกจะสั่นไหว วันนี้เราจะกลับบ้านหลังนั้นด้วยกัน เนื้อหาบทที่ 1 ของเรื่อง กลับมาที่ใจของตัวเองก่อนเสมอ เมื่อมีปัญหา เรามักหาคำตอบจากภายนอกก่อน แต่ลืมไปว่าความนิ่งข้างในคือแหล่งพลังงานที่แท้จริง เมื่อกลับมาอยู่กับลมหายใจ เราจะได้พื้นที่ที่ปลอดภัยเพียงพอให้ความคิดที่สับสนได้หยุดพัก พอใจตั้งหลักได้ ปัญหาก็จะเล็กลงเอง เนื้อหาบทที่ 2 ของเรื่อง บ้านที่สงบทำให้เรารับโลกได้ง่ายขึ้น ใจสงบเหมือนบ้านที่อบอุ่น ทุกครั้งที่โลกภายนอกสั่นไหว เราสามารถกลับมาซ่อนตัวชั่วคราว ฟื้นพลัง แล้วออกไปเผชิญใหม่ด้วยความเข้มแข็งกว่าเดิม เมื่อมีพื้นที่ปลอดภัยในใจ ปัญหาภายนอกจะไม่มีวันใหญ่จนเกินรับมือ เนื้อหาบทที่ 3 ของเรื่อง ความสงบคือพลังที่ไม่มีใครพรากไปได้ สิ่งที่สวยงามที่สุดในความสงบคือ มันเป็นพลังที่เกิดขึ้นจากภายใน ไม่มีใครควบคุม ไม่มีใครพรากไป ไม่มีใครทำให้หมดไปได้ เมื่อเรารักษาความสงบนี้ไว้ ปัญหาใดๆก็จะเล็กลง และใจของเราก็จะใหญ่พอที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นใจในทุกเส้นทางของชีวิต
เรื่องที่ 1 สติ จุดพักกลางพายุแห่งวัน บทนำ ในวันที่งานรุม ความคิดฟุ้ง เรื่องรอบตัวประทับใจราวกับพายุ เรามักรู้สึกว่าการมีสติดูเป็นเรื่องหรูเกินไป แต่แท้จริงแล้วสติคือจุดพักเล็กๆ ที่ช่วยให้เรายืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายได้โดยไม่ถูกกลืนหายไป ตอนนี้จะพาไปรู้จักสติในมุมที่ไม่ต้องนั่งนิ่ง ไม่ต้องสงบจึงจะเกิด แต่เป็นสติที่ใช้ได้แม้โลกจะหมุนเร็วเพียงใด เนื้อหาบทที่ 1 เหตุใดความวุ่นวายทำให้เราหลงลืมตัวเอง เมื่อภาระงาน การสื่อสาร และความคาดหวังจากรอบตัวไหลมาพร้อมกัน ใจจะถูกดึงออกไปหลายทิศพร้อมกันจนไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ความวุ่นวายทำให้สติแตกเป็นสิ่งเสี่ยง เพราะใจถูกยื้อไปทีละเรื่อง การตระหนักว่าตอนนี้ชีวิตกำลังเร็วเกินใจ คือก้าวแรกของการดึงสติกลับมา การรับรู้สถานการณ์ตรงๆ ช่วยให้ใจหยุดวิ่ง และเริ่มกลับมาสัมผัสตัวเองอีกครั้ง แม้เพียงไม่กี่วินาทีก็เพียงพอให้ใจหายใจออกได้ลึกขึ้นหนึ่งครั้ง เนื้อหาบทที่ 2 ใช้ช่วงสั้นๆ เพื่อคืนสติให้ชีวิต ในวันที่ทุกอย่างถาโถม การบังคับให้สงบเป็นไปไม่ได้ แต่สติไม่ต้องการเวลายาว ใช้ได้แม้เพียงหนึ่งลมหายใจ ลองหายใจเข้ารูปหนึ่งรู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกรูปหนึ่งรู้ว่ากำลังหายใจออก ไม่ต้องช้า ไม่ต้องนั่งสมาธิ เพียงรับรู้ตรงๆขณะกายกำลังทำงาน จะช่วยให้ใจหยุดได้ชั่วครู่ ช่วงสั้นๆ แบบนี้คือการตอกเสาเข็มแห่งสติทำให้วันวุ่นวายไม่พาใจล้มลงไปได้ง่ายๆ เนื้อหาบทที่ 3 เปลี่ยนความวุ่นวายให้เป็นการฝึกสติ แทนที่จะรอให้ชีวิตนิ่งจึงจะมีสติ ลองมองให้ความวุ่นวายเป็นสนามฝึกของใจ เช่นขณะตอบงานให้รู้ว่ากำลังพิมพ์ ขณะรีบเดินให้รู้ว่ากำลังรีบ ขณะเหงื่อออกให้รู้ว่าเหงื่อกำลังไหล สติที่เกิดกลางความเคลื่อนไหวเช่นนี้เข้มแข็งกว่าสติที่เกิดเฉพาะเวลานั่งเงียบ เพราะมันคือสติที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และเป็นที่พักใจที่หาเจอได้ทุกที่ทุกเวลา เรื่องที่2อยู่กับลมหายใจแม้หัวใจจะหนักล้า บทนำ ในวันที่ใจหนักเต็มไปด้วยความกังวล ภาระ หรือความกดดัน ลมหายใจของเรามักสั้นและเบา จนเราแทบไม่รู้ว่ากำลังหายใจอยู่เลย ตอนนี้จะชวนกลับมาหาเครื่องมือที่ใกล้ที่สุดและทรงพลังที่สุด คือลมหายใจ เพื่อทำให้ใจที่หนักค่อยๆเบาลงแม้กลางความยุ่งเหยิง เนื้อหาบทที่ 1 ใจหนักทำให้ลมหายใจแคบลงอย่างไร เมื่อมีภาระมาก ใจจะเกร็งโดยไม่รู้ตัว ร่างกายตามไปเกร็งด้วย ลมหายใจจึงตื้นและเร็ว สติจะลดลงเพราะอาศัยความสัมพันธ์กับลมหายใจ หากลมหายใจหายไปสติก็หายไปด้วย การรู้เท่าทันว่าตอนนี้ลมหายใจสั้น เพราะใจหนัก ช่วยหยุดวงจรนี้ได้อย่างมาก เพียงรู้ทันใจก็เริ่มคลายทีละน้อย เหมือนเชือกที่ถูกดึงแน่นมานานแล้วเริ่มผ่อนออก เนื้อหาบทที่ 2 นำสติกลับด้วยลมหายใจแบบไม่ต้องพิเศษ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ ไม่จำเป็นต้องตั้งท่า ลองแค่หายใจเข้าเล็กน้อย รู้ว่ากำลังเข้า หายใจออกยาวกว่าปกติเบาๆ รู้ว่ากำลังออก การหายใจออกยาวช่วยให้ระบบประสาทสงบลง ส่งสัญญาณให้ใจผ่อนคลาย แม้สถานการณ์จะยังวุ่นอยู่ตาม เมื่อทำเช่นนี้เพียง 3-5 รอบ ใจจะกลับมามีพื้นที่พอให้คิดอย่างชัดเจนขึ้น เนื้อหาบทที่ 3 ใช้ลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมทางในวันที่หนักหนา ในวันที่ทุกอย่างรุมเร้า ลมหายใจคือเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งเรา เราอาจไม่มีเวลาให้ตัวเองทั้งวัน แต่เราสามารถให้เวลาหนึ่งลมหายใจได้เสมอ ลมหายใจจึงเป็นสะพานที่ช่วยให้ใจไม่จมในความหนัก ไม่ลอยไปตามความวุ่นวาย และค่อยๆดึงเรากลับมาสู่ความสงบภายใน แม้จะมีเรื่องรอบตัวโถมเข้ามาไม่หยุดก็ตาม เรื่องที่ 4 มองความวุ่นวายเหมือนมองคลื่น รู้ว่าสักพักก็ผ่านไป บทนำ ไม่มีความวุ่นวายใดอยู่ตลอดไป แต่เวลาที่อยู่กลางเหตุการณ์ เรามักรู้สึกว่ามันไม่มีวันจบ ตอนนี้จะชวนให้มองความวุ่นวายเหมือนคลื่นในทะเล เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ผ่านไป การฝึกมองเช่นนี้ช่วยให้ใจไม่ถูกกลืนหายไปกับเรื่องราวต่างๆ และสามารถมีสติท่ามกลางคลื่นที่ซัดเข้ามาเรื่อยๆ เนื้อหาบทที่ 1 ทุกเหตุการณ์มีวัฏจักรของมันเอง งานด่วน ความกดดัน ความคาดหวังจากรอบตัวทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ ไม่มีอย่างใดอยู่ถาวร การเห็นตามความจริงนี้ทำให้ใจไม่ตื่นตระหนกเกินไป บอกตัวเองเบาๆว่าคลื่นลูกนี้เดี๋ยวก็ผ่าน ช่วยให้ใจหยุดขยายความวุ่นวายจนใหญ่เกินจริง และทำให้ตั้งหลักได้แม้ในช่วงที่งานถาโถมที่สุด เนื้อหาบทที่ 2 มองเหตุการณ์จากมุมสูงไม่ใช่จุดที่คลื่นซัดใส่ เวลายุ่ง เรามักมองปัญหาจากจุดที่เล็กที่สุด คือจุดที่ปัญหากำลังกระแทกใจอยู่ทำให้ดูใหญ่และน่ากลัว การถอยออกมามองภาพรวมเหมือนยืนมองทะเลจากที่สูงทำให้เห็นคลื่นทั้งหมดไม่ใช่แค่ลูกที่กำลังซัดเราอยู่ เพียงถอยสักนิดใจก็มีสติพอที่จะรู้ว่าเราจะผ่านได้ และไม่ถูกความวุ่นวายพาไปตามแรงคลื่นจนหมดแรง เนื้อหาบทที่ 3 ปล่อยให้คลื่นผ่านไม่ต้องหยุดมัน สติไม่ได้มีหน้าที่หยุดความวุ่นวาย แต่มีหน้าที่ไม่ให้ใจจมกับมัน ลองรับรู้ว่าตอนนี้กำลังเครียด ตอนนี้กำลังยุ่ง โดยไม่ผลักไม่ต้าน ความยอมรับแบบอ่อนโยนนี้ทำให้ความคิดฟุ้งลดลง และใจเริ่มนิ่งพอให้คลื่นผ่านไปเองอย่างธรรมชาติ ความวุ่นวายจะไม่ทำร้ายใจได้มากเท่าเดิม เพราะเราไม่ไปเกาะกับมันอีกต่อไป เรื่องที่ 4 สติแบบเคลื่อนไหว ใช้ได้จริงในวันที่ต้องเร่งรีบ บทนำ สติไม่ได้มีเฉพาะเวลานั่งนิ่ง หลายครั้งสติที่แท้จริงเกิดขึ้นระหว่างที่เรากำลังเคลื่อนไหวอย่างเร่งรีบ ไม่ว่าจะเดิน ทำงาน ประชุม หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตอนนี้จะพาไปรู้จักสติแบบใช้งานจริง ที่ไม่ต้องหยุดชีวิต แต่สอดแทรกเข้าไปในทุกจังหวะของวัน เนื้อหาบทที่ 1 สติทำงานได้แม้ในขณะรีบที่สุด ขณะกำลังก้าวเดินเร็วๆ ให้รู้ว่าขากำลังเคลื่อน เมื่อมือกำลังหยิบของให้รู้ว่ามือกำลังทำงาน เมื่อกำลังคิดตัดสินใจหลายเรื่องพร้อมๆกัน ให้รู้ว่าใจเริ่มเร็วขึ้น ความรู้สึกเล็กๆ เหล่านี้คือการเปิดไฟสว่างในใจ แม้มีเวลาเพียงเสี้ยววินาที สติก็เกิดขึ้นได้ ความรู้ตัวเล็กๆ นี้ช่วยให้เราหลุดออกจากอัตโนมัติ และไม่ถูกความเร่งดึงให้ใจหลุดกระเจิง เนื้อหาบทที่ 2 ใช้การรู้ตัวก่อนลงมือเป็นเคล็ดลับสำคัญ ก่อนหยิบโทรศัพท์ ก่อนตอบข้อความ ก่อนพูดเรื่องสำคัญ ก่อนเริ่มงานยาก ลองรู้ตัวก่อนเพียง1 วินาทีว่ากำลังจะทำสิ่งนี้ ช่องว่างเล็กๆ ตรงนี้คือหัวใจของสติ เพราะมันทำให้เราทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่โดยอารมณ์หรือความฟุ้ง ความนิ่งระหว่างการเปลี่ยนจังหวะกิจกรรมคือพื้นที่ท้องที่ช่วยให้ใจไม่วุ่นจนบานปลาย เนื้อหาบทที่ 3 เมื่อสติอยู่ในกาย ใจก็ไม่พัดไปตามความวุ่นวาย การรู้สึกถึงกาย เช่นเท้าที่สัมผัสพื้น มือที่แตะแป้นพิมพ์ หรือไหล่ที่ตึงล้วนช่วยดึงใจกลับมาปัจจุบัน เมื่อใจกลับสู่กาย ความคิดที่วกวนจากงานและปัญหาจะเบาลงอย่างเห็นได้ชัด สติแบบเคลื่อนไหวจึงเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสงบได้แม้ชีวิตกำลังเร่งที่สุด และช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้ด้วยคุณภาพมากขึ้น แทนที่จะทำเพราะความหล่นหลาน เรื่องที่ 5 ในความวุ่นวาย มีพื้นที่สงบที่ใจเข้าถึงได้เสมอ บทนำ แม้วันจะยุ่งแค่ไหน ภาระจะมากเพียงใด แต่ภายในใจเรามีพื้นที่หนึ่งที่สงบเสมอ เป็นเหมือนห้องลับในใจที่ความวุ่นวายเข้าไม่ถึง ตอนนี้จะพาไปค้นหาพื้นที่นั้น เพื่อให้เรามีที่วางใจ แม้ชีวิตจะหมุนเร็วที่สุดก็ตาม เนื้อหาบทที่ 1 พื้นที่สงบในใจมีอยู่จริง แม้เราไม่ค่อยได้เข้าถึง ใจแต่ละดวงมีความมิ่งลึกเหมือนพื้นทะเลที่สงบแม้คลื่นด้านบนจะปั่นป่วน ความวุ่นวายทำได้แค่กวนผิวใจ แต่ไม่อาจแตะถึงส่วนลึกที่สงบนี้ได้ สาเหตุที่เราหาไม่เจอเพราะเราอยู่ที่ผิวตลอดเวลา มัวแต่ไหลไปตามความคิดและเหตุการณ์ การหยุดรับรู้สักอึดดึงทำให้ใจเริ่มดำดิ่งลงไปสู่ความนิ่งตรงนั้น ซึ่งเป็นจุดที่สติเกิดขึ้นง่ายและมั่นคงที่สุด เนื้อหาบทที่ 2 สัมผัสความนิ่งเล็กๆ ที่เกิดระหว่างลมหายใจ ระหว่างลมหายใจเข้าและออก มีวินาทีสั้นๆที่นิ่งและเงียบ ลองสังเกตความนิ่งนั้น ความรู้สึกเงียบว่างเพียงเสี้ยววินาทีนี้คือต้นทางของความสงบภายใน แม้จะเล็ก แต่ทรงพลัง เพราะมันเป็นจุดที่ใจปล่อยภาระวุ่นวายลงชั่วครู่ หากสัมผัสบ่อยๆ ใจจะเริ่มเรียนรู้เส้นทางกลับมาที่ความสงบนั้นได้ง่ายขึ้น เนื้อหาบทที่ 3 พื้นที่ส